ช่องบิ๊กไบค์เด่นชัยดูใบข้าวดนตรีที่สุด
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าวะ เจ้าวะ เจ้าวะ
อะไร
จับเอาไว้
ครับครับ
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติตืดตืดตืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระชอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอากระสารเซโมเอากระสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมอนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติตืดตืดตืด เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
โอ้ เลิก
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะ
เรื่องนั้นอยู่ในเรื่องไง
เขาไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดแล้วยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์เนี่ย